ครับ
นึกออกไหมฮะพระเองยังโหมาชุมนุมยังมานับยอดกันเหมือนเป็นทหารซะมากกว่าด้วย
ครับครับ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนั้นมันก็เลยถือว่ามันเป็นโจทย์คนละอย่างกับทัพภาคสองนะ
โอ้โหเห็นภาพเห็นภาพ
เพราะนั้นเนี่ย
อืม
เห็นภาพนะเพราะนั้น
เห็นภาพ
ภาพของการสื่อสารที่ออกมาจากฝั่งกัมพูชาเนี่ย มันก็เลย จะดูแปลกๆกว่าทัพภาคสองมันจะเป็นการ แค่เขาเรียกว่าเป็นการจัดฉาก
อืมอืมอืมพูดได้
มันจะเป็นจัดฉากทั้งนั้นน่ะตั้งแต่เอา
พูดได้เต็มปากเต็มคำอ่ะนะอืมอืม
บางทีเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้ทุกข์ร้อนจริงหรอกที่อยู่ในหมู่บ้านที่กำลังจะถูก
ครับ
ผลักดันออกจากนอกพื้นที่จริงๆไม่ใช่หรอก
ครับ
เป็นคนที่อื่นมาเพราะนั้นมันก็เลยมันไม่ใช่คนทุกข์ร้อนจริงอ่ะแต่ว่ามันเป็นการจัดตั้งแหละ
โอเค
เคยให้ข้อมูลไปแล้ว
โอเค
ลักษณะจะเป็นแบบนั้นมันก็ต้องเพราะนั้นทหารเขาก็ต้องระมัดระวังเพราะมันไม่ใช่ระหว่างทหารด้วยกันมันต้องระวังมันละเอียดอ่อนในเรื่องมันมีประชาชนผสมผสานอยู่ด้วย
อืม อ๋อใช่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 มันเลยยากลำบากแต่พี่ต๊อดเดี๋ยวยืนยันเดี๋ยวสื่อสารให้ว่าเขายิงเราสองรอบเนอะแต่เราตอบโต้หนึ่งครั้งตอนบ่าย
ครับ
4:10เนอะประมาณนี้พี่ต๊อดประมาณนี้นะ
ใช่ครับผมใช่ครับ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 
โอเค ได้ครับพี่ต๊อดขอบคุณมากครับพี่ต๊อดครับ
ครับผมอาร์ตครับผมครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ่ะสดๆร้อนๆนะท่านผู้ชม เราก็เหมือนช่วงที่เราจัดรายการสดเมื่อค่ำคืน27นะครับ ยืนยันจาก พลตรีวินไทยสุวารีนะครับเมื่อครู่เราได้ยินกันชัดๆนะ ว่า กัมพูชายิงเราสองรอบ เราตอบโต้รอบเดียว นะครับย้ำนะว่า ผมสรุปก่อนนะเพื่อนๆผมอยากเขียนข่าวนิดนึงอ่ะเราขออนุญาตเขียนข่าวไปด้วยนิดนึง กัมพูชายิงเราสองรอบ เราตอบโต้ครั้งเดียวนะครับอันนี้สดๆร้อนๆนะท่านผู้ชม นะครับ สอบถามผมพิมพ์ไปด้วยผมรายงานไปด้วยนะ พลตรีวินไทย อีกครั้งเมื่อครู่ ยืนยัน กัมพูชา ยิงเข้าใส่ ทหารไทยเมื่อกี้เราได้ตรงกันคือ จุดตรงบังเกอร์ถูกไหม จุดทหารไทย เข้าใส่ทหารไทยตรงจุดประจำ จุดวางกำลัง วงเล็บยิงเข้าใส่บังเกอร์เลยนะ จงใจยิงเข้าใส่บังเกอร์เลยนะครับ จงใจยิงเข้าใส่บังเกอร์ โดยกัมพูชา ยิงเข้าใส่ ผมเขียนไปด้วยนะ ทั้งหมด2ครั้ง กองกำลังฝ่ายไทย ทหารไทย ยิงตอบโต้1ครั้ง ช่วง 16.10 น.เท่านั้น นะครับผมย้ำอีกรอบนึงผมพิมพ์แบบนี้ตรงกันนะเพื่อนๆเราเขียนข่าวไปด้วยกันเลยครับได้ทุกแพลตฟอร์ม สอบถามพลตรีวินไทยยิงอีกครั้งยืนยัน อีกครั้งเมื่อครู่ยืนยันกัมพูชายิงเข้าใส่ทหารไทยตรงจุดวางกำลังวงเล็บจงใจยิงเข้าใส่บังเกอร์ บ้านหนองจาน วางกำลังณบ้าน หนองจาน วงเล็บจงใจยิงเข้าใส่บังเกอร์โดยตรง โดยกัมพูชายิงเข้าใส่ทั้งหมด2ครั้ง มีคนบอกคุณลุงวูดดี้บอกอย่าไปบอกมันว่ามันยิงเข้ามาโดนอะไรมันจะรู้ตำแหน่ง คือ ไม่ต้องบอกทหารนะมันรู้อยู่แล้วว่ามันยิงใส่อะไรครับดังนั้นลุงวูดดี้ไม่ต้องห่วง อย่าไปห่วงอะไรที่ไม่ต้องห่วงคือไม่ต้องไปกังวลอะไรขนาดนั้นนะลุงวูดดี้มันยิงไปแล้ว ลุงวูดดี้มันยิงไปแล้ว ลุงวูดดี้ใจเย็นไม่ต้องโลก ใจเย็นครับใจเย็นลุงวูดดี้คือไม่ต้องไปห่วงอะไรที่ไม่ควรห่วง โอเคป่ะคุณวูดดี้จะเข้าใจนะครับคือไม่ต้องห่วงขนาดไม่ต้องลนขนาดนั้นครับ เขายิงมันยิงไปแล้ว แล้วทหารถ้าไม่รู้ว่าบังเกอร์เป็นจุด คือทหารเนี่ยทั่วโลก104ประเทศเนี่ยถ้าไม่รู้ว่าจุดบังเกอร์คือจุดที่อยู่ของทหารเนี่ย มันก็ไม่ควรมาเป็นทหาร ตาเห็นพอดีขออภัยชัดเจนนะ ชัดเจนนะ คุณลุงวูดดี้นะไม่ต้องซีเรียสนะอย่าซีเรียสในสิ่งที่ไม่ต้องซีเรียส จะได้ไม่เสียเวลา โอเคนะครับต่อนะ อ่ะทวนนะครับ สอบถามพลตรีวินไทยอีกครั้งเมื่อครู่ยืนยันกัมพูชายิงเข้าใส่ทหารไทยตรงจุดวางกำลังณบ้านหนองจานวงเล็บจงใจยิงเข้าใส่บังเกอร์ โดยกัมพูชายิงเข้าใส่ทั้งหมด2ครั้งทหารไทยยิงตอบโต้1ครั้งช่วง 16.10 น.เท่านั้น พื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่ ที่กัมพูชา มัก ใช้ยุทธวิธีโล่มนุษย์ มักใช้กลวิธี โล่มนุษย์ พื้นที่นี้อ่ะ โอเคเรียบร้อยครับ ใครที่ตามเพจก็ไปกดแชร์ได้เลยครับ เพจอาร์ตเอกรัฐครับ ที่ผม PR ทุกวันนะฮะอาร์ตเอกรัฐนะครับ อ๋อผมเติมนิดนึงปืน AK47 ถูกไหมปืนอาก้านะ โอเค AK47 คืออาก้านะครับ เราสดๆกันแบบนี้เพื่อนๆนะเราสดๆกันแบบนี้นะครับ โอเคเราสดๆกันแบบนี้ อ่ะ โอเคดังนั้นนี่คือสถานการณ์ล่าสุดจริงๆนะครับอันนี้คือคืบหน้าที่สุดแล้ว ไม่ต้องที่ไหนแล้วตอนนี้คือคืบหน้าอันนี้คืบหน้าณตอน 19.38 น.ที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ บ้านฟ้าชื่ออาร์ตเอกรัฐครับอาร์ตเอกรัฐเหมือนกันครับ อาร์ตเอกรัฐครับอาร์ตเอกรัฐครับภาษาไทยครับอาร์ตเอกรัฐครับ นะครับอ่ะ เดี๋ยวรอมอนิเตอร์ อีกสักครู่หนึ่งเพราะว่าจริงๆนัดท่านพลโทกนกเอาไว้นะจริงๆนัดท่านพลโทกนกอดีตแม่ทัพภาคที่2เอาไว้วิเคราะห์สถานการณ์แต่ว่า น่าจะขยับเวลาไปนิดนึงครับเพื่อนๆแกอยู่ระหว่างเดินทางฮะคือแกไปออกรายการทีวีมาแล้ว เดินทางกลับมาไม่ทันนะครับเดี๋ยวรอครู่หนึ่งคุณปิ๊นกำลังติดต่ออยู่ นะครับ อ่ะโอเค ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะสรุปสถานการณ์ให้นะเดี๋ยวขอครู่หนึ่งขออนุญาตครู่หนึ่ง ผมขออนุญาตเช็คนิดนึงอันนี้ขออนุญาตคุยน้องเจมส์นิดนึงคือเมื่อกี้เนี่ยที่คุยกับพี่ต๊อดเนี่ยมันมีประเด็นน่าสนใจครับ สักครู่ครับสักครู่ครับ อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึง เจมส์พี่อาร์ตนะ
ครับ
เจมส์โอเคเจมส์พี่อาร์ตรบกวนนิดนึงเจมส์ไอปืน AK47 เล่าให้ฟังนิดนึงมันเป็นปืนชนิดไหนยังไง
แป๊บนึงครับ
โอเค
มันสัญญาณมันเสียงมันซ้อน
โอเคโอเคโอเค
ออกไลฟ์ดีกว่าออกไลฟ์ดีกว่า
นิดนึงใช่นิดนึงแค่ขอความรู้เรื่องปืนนิดนึงว่ามันอันตราย
เป็นใช้ลูกกระสุน 5.56 ครับ
โอ้เดี๋ยวนะเจมส์ AK47 คืออะไรก่อนเล่าแบบนี้ก่อน
ใช้กระสุน
AK47
คือปืนสงครามครับผม
อือหือ
เกี่ยวกับ M16 หรือ SK HK M16
อืม
นะครับ HK แล้วก็ ARKA
อืม
AK47 นะครับใช้กระสุนขนาด 5.56 นะครับมิลลิเมตร
โอ้โห 5.56อะเจมส์โอ้เจมส์รู้ละเอียดมากเออ
ใช่ครับผม ผมใช้อะไรอยู่ใต้ผมใช้หมดทุกอย่างแล้ว
อ๋อตอนลงใต้
ตอนลงใต้ใช้หมด ครับใช้หมดทุกอย่างแล้ว
เจมส์มีเพื่อนๆบอกว่าแรงกว่า M16 เนอะถูกไหม
ใช่ครับแรงกว่าแน่นอนครับแรงกว่า
โอ้โห ความอันตรายของมันเป็นไงเจมส์ความอันตรายของมันฮะ
ก็คือระยะยิงนี่ประมาณ คือ100 เมตร200 เมตรนี่ไม่แทบไม่พลาดเลยถ้าคนแม่นๆนะ
โอ้โห
แรงมากอยู่ที่แรงมาก
โอ้โห
ครับผม
โอ้โหแต่ถือว่าเป็นอาวุธที่ ถ้าพี่จำไม่ผิดรัสเซียใช้เนอะโซเวียตใช้เธอถูกไหม
ครับโซเวียตใช้เยอะครับปืน AK ทั่วโลกครับ
ทั่วโลก
AK47 ปืนเป็นปืนที่ทน ที่สุดคือว่าฝุ่นทรายที่พวก แอฟริกาแถบโซนทะเลทรายใช้อ่ะอากาเพราะว่าทนไง โดนทรายโดนน้ำยิงได้เลยยิงต่อได้จุ่มโคลนยิงได้เลย
โอ้โห
อากาเนี่ยปืนที่ทนเพราะว่าเห็นไหมที่ว่าทะเลทรายในหนังที่จะขี่อูฐอ่ะที่พกปืนยาวๆ AK
อ่าใช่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  ในหนัง
ใช่ AK ที่ว่าฝุ่นทรายต่างๆปืนที่ทนมากทนมากครับผมฝุ่นทรายกบก็ยิงขึ้นมายิงได้เลย
โอ้โห อันตรายมากซึ่งไทยเราไม่มีถูกไหมกองทัพไทยไม่มีถูกไหมเจมส์ครับ
มีครับมีภาคใต้มีครับฐานพัน
อ๋อ อ๋อมีอยู่เออ
ใช้อยู่ครับใช้ มีครับมีเขาให้
อ๋ออ๋อ
อสใช้กันอยู่ภาคใต้อส
อ๋อโอเคโอเคโอเคแต่ว่ามันจะมีความต่างกันในรายละเอียดเนอะถูกไหมระหว่างไทยกัมพูชาถูกไหม
ใช้กันอสภาคใต้ ใช่ครับจะว่าหน่วยไหนจะมีจะจัดซื้อเอาให้ชุดกรมกองไหนครับผมปืน
โอเค
AK
โอเคโอเคขอบคุณมากเจมส์
ครับ
thank you เดี๋ยวไลฟ์กดไลฟ์บินโอเคขอบคุณมากเจมส์
ครับ
thank you เมื่อกี้พักผ่อนพักผ่อน โอเควันนี้เราได้ข้อมูลครบถ้วนนะเพื่อนๆนะแล้วก็ สถานการณ์มันค่อนข้าง เข้มข้นมากจริงครับท่านผู้ชมจริงๆผมนัดพลโทกนกไว้เดี๋ยวแกเลื่อนเวลานิดนึงนะ แกเลื่อนเวลานิดนึงแกเลื่อนเวลานิดนึงนะครับท่านผู้ชมมีใครอยู่ที่บริเวณวันนี้เราตามครบถ้วนแล้วแต่ว่า แบบ real time เนี่ยมีใครอยู่ในพื้นที่ของ บ้านหนองจานบ้างไหมครับ ท่านผู้ชมบ้านฟ้าบ้านแดงมีใครอยู่ในพื้นที่บ้านหนองจานบ้างไหมพี่อาร์ตขออนุญาต1 นาทีนะขออนุญาตอัปเดตขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์นิดนึง ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดิฟ CBD นะครับดิฟ CBD นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดจากกัญชงเป็นสาร CBD จากกัญชงไม่ใช่กัญชานะถูกกฎหมาย 100% นะครับ ผ่านการรับรองมาตรฐานทั้งหมด 100% โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย. 100% นะครับมีวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับรวมถึงร้านขายยาชื่อดังทั้งหลายของโรงพยาบาลชื่อดังของประเทศไทยนะครับพี่อาร์ตขออนุญาตนิดนึงไหนๆก็ไหนๆละ ตัวนี้ครับ พี่อาร์ตจะเป็นตัวนี้ โอเคนี้ขอบคุณเลยนะครับอันนี้ Sleep Gummies Sleep Gummies อันนี้ครับพี่อาร์ตใช้อยู่ทุกวันนะครับอันนี้กลางคืนอันนี้กลางวันเป็นตัวอย่างเป็น gummies เป็น เหมือนขนมและเป็นเจลเป็นเยลลี่เลยครับเป็นเยลลี่เลยครับ อันนี้นะครับ